สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง BAOFAI Channel นะครับ มื้อนี้ BAOFAI จะ จะมาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับ เขตเศรษฐกิจพิเศษ ไซเสถานะครับ หรือเอิ้นว่าโครงการ smart city นะครับ เป็นโครงการขนาดใหญ่ใน สปป.ลาวนะครับ เขากำลังเริ่มโครงการนะครับ ที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับเมืองไซเสถานะครับ เป็นเมืองทันสมัยนะครับ เป็นเมือง smart city นะครับ ตึกอาคารกำลังสร้างใหม่นะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ กำลังสร้างใหม่ครับ ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ดูวิวสวยๆนะครับ เส้นทางกว้างนะครับ สี่เลนนะครับ ดูครับท่านผู้ชมนะครับ กำลังสร้างใหม่นะครับ สวยงามมากนะครับ มีแยกต่างๆนะครับสี่แยกแบบนี้นะครับ ดูครับท่านผู้ชมนะครับ สวยงามมากครับ อันนี้ตึกนะครับ ตึกกำลังเริ่มสร้างนะครับ ดูครับ ตามทางกับต้นไม้สวยครับ ต้นประดับสวยครับ ดูครับ สูงนะครับ ตึกสูงนะครับ กำลังสร้างนะครับ ตึกสูงนะครับ สูงมากครับ กำลังสร้างครับตึกนะครับ ตึกสูง สุดยอดนะครับ กำลังสร้างนะครับ โครงการกำลังเริ่มนะครับ คนเที่ยวเยอะนะครับวันนี้เป็น วันราชการนะครับ วันจันทร์นะครับ ก็สร้างตึก ตึกสูงมากครับ ตึกสูงมากนะครับ ตึก จะเสร็จภายในปี สองพันสามสิบ นะครับ โครงการ smart city นะครับ ใจกลางเมืองไซเสถานะครับ จะเสร็จปี สองพันสามสิบ พี่ๆเพื่อนๆ ทางไทยก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ มายาม BAOFAI ก็ได้ครับ BAOFAI ยินดีต้อนรับนะครับ จะพาเที่ยวเมือง smart city นะครับอนาคตนะครับ ดูครับ ตึกสูงเยอะนะครับ ตอนนี้ กำลังเริ่มนะครับ เริ่มไม่กี่ตึกนะครับที่จริงคงแผนฟังโครงการก็เยอะมากนะครับตึกสูงนะครับ มากครับแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เสร็จแล้ว จึงจึงจะสวยกว่านี้ครับ ดูครับเส้นทางครับ สวยงามมากนะครับ ตึกครับ ตึก คอนโดนะครับอพาร์ตเมนต์นะครับ ดูครับ จะเลี้ยวครับนะครับ ดูครับ ตึกสูงเยอะนะครับตอนนี้ยัง ยังไม่กี่ตึกนะครับ ถ้าโครงการแล้ว เยอะมากนะครับตึกนะครับตึกสูงครับ ตอนนี้กำลังสร้างนะครับ ดูสองฝากฝั่งนะครับ สวยนะครับ ดอกประจำศาสตร์ลาวนะครับดอกจำปานะครับดูครับเขาปลูกดอกจำปาครับ ปลูกจำปานะครับ ตึกกำลังสร้างนะครับ ตึก ถ้าเสร็จ BAOFAI จะมาถ่ายคลิปนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะครับ หลายปีอยู่ครับ พี่ๆเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้ BAOFAI นะครับ BAOFAI จะเก็บคลิป ดีๆนะครับให้พี่ๆเพื่อนได้ชมนะครับ ดันกันนะครับ ช่วยๆกันนะครับดันคลิป BAOFAI นะครับ ให้ได้ตามเป้านะครับ ดูครับ บึงธาตุหลวงนะครับเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ สวยมากครับ ดูครับ ตึกสูงนะครับ ไม่กี่ตึกนะครับนี่กำลังสร้างนะครับ ที่จริงเยอะเยอะมากนะครับตึก ตึกขนาดนี้เยอะมาก โอเคนะครับพี่วินเพื่อนคลิปนี้จบเท่านี้นะครับ พี่เพื่อนช่วยรับชมนะครับคลิปของ BAOFAI นะครับ กำลังสร้างนะครับกำลังสร้างนะครับ ดูครับ สูงมากนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับพี่